เงินวิ่งเข้าหาคนทำสมาธิแบบนี้ค่ะ สิ่งแรกนะคะ การที่เราจะทำสมาธิเราก็ต้องใจจดใจจ่อกับสิ่งที่เราอยากได้ก่อนค่ะ สิ่งที่สองการทำสมาธิทำให้เราไม่มีความเครียดทำให้เราลดความกังวลในสิ่งที่เราอยากได้ สิ่งที่สามทำให้เรามีความมั่นใจค่ะ เวลาเรามีสมาธิเราจะมีความมั่นใจในสิ่งที่เราอยากจะได้ อยากจะทำแล้วก็อยากจะเป็น สิ่งที่สี่นะคะ เราจะมีความคิดมีไอเดียเกิดขึ้นขณะที่เรามีสมาธิ พอเรานั่งสมาธินิ่ง ไอเดียดีๆ มันก็จะเกิดขึ้น มันจะปิ๊งแวบปิ๊งแวบมาตอนที่เรานิ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นสุดท้ายนะคะ เราก็เอาไอเดียตรงนี้ไปช่วยเหลือสังคม ไปช่วยเหลือคนอื่นให้ได้มากที่สุดในสิ่งที่เราอยากจะได้ การที่เราแก้ปัญหาให้คนอื่นได้เยอะเท่าไหร่ สิ่งนั้นก็จะเป็นเงินที่จะไหลเข้ามาหาเราตามที่เราแก้ปัญหาให้กับคนในสังคมเช่นกันค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Dr.Darling ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ